ดรเรียกผมมามีอะไรครับ
เราผลิตยาชีววัตถุสำเร็จแล้วเคล
อะไรคือยาชีววัตถุอ่ะ
ยาชีววัตถุก็คือยาแผนปัจจุบันที่ผลิตจากการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์และเซลล์ชั้นสูง รวมไปถึงการสกัดสารจากเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์ สัตว์ และก็พืชไงล่ะครับ
แล้วเขาผลิตกันที่ไหนหรอ
เขาก็ผลิตกันที่โรงงานที่ได้มาตรฐาน และก็มีคุณภาพไงล่ะครับ อย่างเช่นโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุที่จัดตั้งโดย ไบโอเทค ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เขามีการวิจัยแล้วก็พัฒนาการผลิตยาชีววัตถุ วัคซีน รวมถึงผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ต่างๆ มีบริการรับจ้างวิจัย รับจ้างผลิต และก็ฝึกอบรม มีพร้อมทั้งเครื่องมือ และก็อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานระดับสากลอย่าง พี ไอ ซี เอส จี เอ็ม พี สำหรับผลิตยาด้วยนะครับ
จบยังอ่ะเมื่อยแล้วนะ
อุ้ยขอโทษครับดรจบแล้วครับ
ดีดีงั้นพาเราไป NBF ด้วยนะ
ได้เลยครับดรครับ แต่คุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดสนใจเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ ก็สามารถไปดูได้ที่งาน เน็ก สองพันสิบสาม ครับ
เทคโนทำเงินเชิญร่วมงานประชุมวิชาการ สวทช ความพร้อมสู่ เอ อี ซี ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย รังสิต ปทุมธานี สวทช จัดรถบริการรับส่งฟรี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน